ทำงานประจำที่แบงค์ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ที่ทำงานบ่มีเก้าอี้อาศัยนั่งลีอยู่ข้างบันได
ทราบเลยว่าเคยชี้คันอยู่แต่บ้านกลุ่มซีแต่ผัวยามว่างหาเพชรกะลีหารถซี่บดมือบดเป็ดค่อยยากเสาเป็นกะลีแต่ว่าได้ซีกันเลยเสาหมอเป็น แต่ก่อนขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มันขายบ่ดี
บัดมาขายหี มาขายดีแค่แนว
มันสิขายดีมาแต่แม่มันใส่ ตั้งแต่บักปอบมันอยู่แปดปีกะลีก็ตกงานนั่นนะ กูสูนลายก็ยังวะ อันนี้เป็นแม่หมอ
แม่หมอ
เออบางมือก็ขายลอตเตอรี่
จ้า
แต่คันมือไหนได้ซีลอตเตอรี่ก็บ่ได้ขาย หมวแต่มีแหงอยู่ อันนี้ เอา เอา
มาจะใส่อีกรอบอันนี้
เออเออ
ป้า ตัวเต็งระยองมาแล้ว
เอา มา เออ เอา
ป้าตัวเต็งระยองแม่
มาเบิงเฉิดลิงเด้อพี่น้องเด้อ
สาว
โอ้ เออ
โอ้ย
โอ๊ย มาคืออัน
จัก
มาคืออีอันตัวเต็งระยองอยู่สายฮาร์ดนั่นแท้
โอ้ยแล้วประเดี๋ยวอยู่ระยองตัว
อยู่ใส่
เอาแล้วอยู่เขาสามมุก
โอ้
จักบาแม่มันยังเดี๋ยว ลอยกูเป็นบ้า
เพิ่นมักจังซีติ
เออ
มักจังซี่
บัดล่องไปทั่วทีมทั่วแดนคือจังมักเถอะ
ลองไปตัวที่ มีเพลงลองอยู่กับว่าลอง
เอาเพียงหยัง
เอาคิดซีคิดซีคาบูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า พอแล้ว โอ้ย กูเปิดติ๊กต็อกพอแต่อีพีปอบนี่ตีอยู่บ่ได้กันเลย กูใกล้สิเป็นบ้าน้ำละล่ะ
เป็นจังซี่ติเขาดังอยู่ซุมือนี่
คันคนดีว่าดังคันผีบ้านอะดังโลด
เอาเอาป้าลืมเห็น
ใคร
ว่าแม่หมอตอนนั้นน่ะ
ผู้ใด
แม่หมอ
แล้วเจ้านั่นดิ
สั้นเนี้ย
เออ
เอาคือว่าจังสั้น
เอา
เอาเจ้าคือแม่หมอ
เอาคือก็คือคันนะ
เออ
แม่หมอแม่งเลยบ่น่ะ
แมน
โอ้ย
แม่รู้แม่เห็นแม่เล่นหีเจ้าของ
ว้าย แม่คือบ่เล่นแนวอื่น
มาเป็นตะมีแห้งแท้แม่
เอาได้ทุกคนได้ทุกคนมาเอาเงินสักก้อน โอ้
เอา
ย
เอาออกได้ถอนกระคุเลยนะ
ขอบคุณหลายๆค่ะป้าดมาผู้ดีแท้อุ้ยมือเย็นไปตะโคยน้อย
โอ้ย
ได้ยังป่ะ
จับถึกเหรียญเขานอกกับว่าเขาเย็นหนึ่งตัว
จะมาค่อยหน่อย
ฮะ
นิ้วโป้ใหญ่อยู่ค่อยใหญ่อยู่
ดี
นิ้วโป้เป็น
ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยแต่ว่าหังเป็นตาสันนะนะ
ว้าย
เอาขอจกเอาอีดีเด้อ
โอ
โอ้ยโอ้ย้
ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ มีหน่อยกินตามหน่อยแล้วล่ะเด้อว่ามีผัวกันเลย
โอ้ยให้แม่บายน้ำแน่ลูก ไว้
โอ้ยกูหยีขึ้น
เจ้าเป็นไผ่
เอาผัวกับเมียพอกันตัว
เอา โอ้บันไดเทสแถวนี้เขามักผลบ้าตอนนั้นเลยนะ
กูหัวจักแล้วผู้ใด
ผู้ใด
ผู้ใด
ผัวอีแปง
แม่แม่ใด
แปงอู้หนึ่งหกแปด
โอ้ยพี่น้องหลายหลายพอนะ
เอาหลายละ
หลายแท้หลายว่า
เออ
โอ้ยแม่หมออีหลีจี
เออ
เบิ้งดวงให้ฉันแน่
มันที่ยากอย่างเบิ้งดวงนะกึกวึก
ฮะ
เอาเงิน
อีกกึกวึก
ไปแม่ยายอ้วน
ไปแม่
เอาบอก
โอ้ยยืนหน้าสเต็กอย่างเขาเอิ้นไปเอาเงิน
ผู้ใดสู
โอ้จักละเนาะ
นะ
คิวคุณบ่มีมันเป็นหลวงพ่อติสู
เนี่ย ไปหาท่วงเขามันว่ายากจากเม็ด
เป็นจังได
เขาเบิ้งตามวันเกิด
มาเอาก่อนมาเอาเงิน
เอา
แต่ว่าเกิด
เบิ่งวันเกิด
เออ
ได้ทุกคนได้ทุกคนเออ
จากน้องโอลีฟหาเครื่องถมบันเทิงศิลป์เก่า
น้องโอลีฟน้องโอลีฟ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้บ่ได้อันซึกมาเลยนี่
แม่ยัง
เป็นยัง
ถอดผ้าเหลืองกองไว้ทั้งหา
พระหนีเที่ยว
ว่าวาบน้องเขา เขาก็สวยเนาะเขาก็มีคิวธรรมดา
เอาดูดวงดูดวง
เอากันเกี่ยวกับวันเกิดที่ติแม่หมอ
ฮะ เอาเขาเบิ่งวันเกิดกันรู้แล้ว
แบบไหนวันเกิดเป็นแบบไหนคะ
อ้าวคนเกิดวันจันทร์สำคัญวันหนึ่งอกตึงหีตุน
วะ
ได้ผัวผู้คนข่อยยาวลิ้นกัน
เอา
วันจันทร์แหม
วันจันทร์น่ะ
เกิดวันอังคารใจห่านขนาดข่อยฟาดดังปุด เกิดวันพุธสำรุดภายในนุ่งสิ้นไหมหีใหญ่หูหัน
จะเหี่ยวว่าออก
เกิดวันพฤหัสสมบัติผู้ดีได้ผัวเศรษฐีนอนง่ายเข้าชุก
ว้ายมันวันหัดกับเป็นตะเกิด
เกิดวันศุกร์สนุกสบายนอนง่ายเข้าเดา
เออ
เกิดวันเสาร์สะเราชิงกลมนมยานแต่ตรงยามควักพงเปลือกลงบะหมี่
เป็นตะไงหัก
เกิดวันอาทิตย์เนรมิตภายใน นุ่งสิ้นใหม่หีใหญ่ขนาด
<laughs>
โอ้ย
เกิดวันไหน
บ่แม่นจะเกิดวันอาทิตย์ติคุณหมอแม่หมอ
เอาคือว่าจังสัน
มันละเป็นหีใหญ่ขนาด มันละเป็นยางยากยาก
อีกกึกมึงเลย
ขอเสียงผู้เกิดวันอาทิตย์เนี่ย
ว่าเป็นเบิดงานพุติเกิดวันอาทิตย์ที่เนี่ย
งามยางหาหมูส้มไปน้ำมาเด้อสมบัติอาทิตย์ก็ได้มันยางยาก
อันนี้เกิดวันใดเนี่ย
เจ้าเกิดวันไหน
ขอบคุณหลายๆ
อีเมียแล้วเกิดสุมือที่มีหมอลำ
โอ้ยมื้อนี้พิเศษสุด
พิเศษจากไหน
สำหรับชาวปลวกแดงชาวระยองพี่น้องทางบ้านเฮามาเห็นงานอยู่นี่
แม่หลาย
มอบความสุขให้พี่ให้น้อง
ค่ะ
เต้ยให้พี่น้องม้วนได้ฟ้อน
ฟ้อนงามๆม้วนๆ
เอายาว โศก
ให้แม่เต้ยบ่
เราจะพูดให้เต้ยแล้ว
กูจะได้เช่าเป็นบ่อดูแล้วนะ
ลายจริงไป ลายจริงไปมาโดนกิน
เพลงเขา
มึงไปหาตีก่อนกูใส่ฮาร์ดพวกนะ
เพลงเขาอย่าไปวุ่นวายกับเขา
ตัวตึงระยอง
เออ แน่กูว่าจังไหนเหรอ
โอ้ย ไปจังน้ำเจ้าจี
อ๋อตีเออ โอ้
ปวดท้องตีจังไหน
ลำลำลำ
โอ้
โอ้ย โอ้
เป็นหยัง
หิวนอน
โอ้ยมาหิวนอนตะเวนแท้
หิวนอนเด้ เห็นจังได้ สิลำใด บ่ละน้องผู้ยืนหายผู้ยืนหาย โยกามี ให้ลำเตย โอ้บ่มี ให้อินนี้ให้อิน
แม่ยังอ่ะ
โอ้บ่มี
มาห่วง
โอ้ยขัดที่เกินหนักมันนี่ก็เตยซะ
เอาป้อนรับเพื่อนน้ำกันเด้อพี่น้อง
หมอลำหิวนอนค่ะฝากตอนพี่น้องชาวปลวกแดง โอ้ยได้ใจเราเรื่องรับที่จัดน้ำใจเจ้าบ่จะบอกอย่างไรที่บ้าไอ้ละเงาก็เดินใจไอ้หาวจะมาพุ่นทองพุ่นทองเสียงของจะโอเด้อเออเออเออจ้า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 คนมาก็เอาใจคนไหลคนละสั่งมาเลยเจ้า แต่ออกพรรษาหน้ากะทิโบเล่นขึ้นยืนย้อนหมอลำหิวนอนขาดจากผักผ่อนโทษที่ที่หาเฮาผู้บ่าวที่เราตาเปียกจึงจื้อบอกหมอลำยาวยาวละเจ้าบ่ได้จังมาหาวจ้างให้มา ลำ
อยากมากขนาดนี้เด้อนะ
ลำลำนี้ลำนี้เลยว่าผู้ชนะลำรู้ลำนุนบักคะนี่แหละจะมาลำใจใจได้เพชรจะแก้ราคาเปิดหามาร้องทองท งงอเงินเงินขาดเกินเสียจริงมิงมิงมิงเราบอกหัวมิงมิงหิวนอนงานหลายก็ที่แล้วรอดลงมาตายละมากยากล่าชีวิตมาละ ไปทำงานในกรุงเทพน่าจะหมอมาเย็บภาษีมาเท่าไหร่แต่ไอ้กับป้ารับคือเขาภาษีหนุ่มที่เท่าตีแต่บอกว่าเก่งถ้าตัวปลูกงานพยาตายพ่อผ้าไอ้ทุ่มเบิดตัวตัวจริงอยู่บ้านหันเนี่ยจีซื้อซื้อรอยสองรอยสิบมือบอดอกรับคำจริงลำหลายปีนี่หลายหมื่นยืนจนขาสั่น เดือนหนึ่งสามสิบวันงานจากงานเราสามสิบกว่าจะเจ๊งจะได้เงินหมื่นลงมือใจคนมันหลายทั้งวันทั้งเด่นเมื่อไหร่ดอกมาลาบสิเป็นสิ่งมาจริงสำเขาเว่าหลายอายคนจนทั้งแดงขายเสียงเรียกลูกทุกที่โตอ่อนตอนหิวนอนเดไว้สา สีด้านวัดแคนส่วนไว้ก่อนหิวนอนแล้วโอ้ อ้าว แก้หัวไหมล่ะ
ฉันคอยคอยรู้ไหมฉัน รู้บ้างคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะรับเขาพระสุเมนนกน้อยจะกู้ยามเย็น ท้องฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีครามตาลอยกับแฟนอยู่ตั้งแดนแสนปวดหัวใจ หรือไปลงไหลพบสาวไม่หนึ่งในสยามคุณน้อยบ่คอยชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นคิดใจลอยลอย ตาวัดคอยใจกะสีลอยลอยหอยพร้อมกันนี้พี่นี้จากหนองสิหวนขอบอนอเสียงอรอก็อภัยสีกันตกใจกลางวันมาเป็นชายมาเอิญจะเดินหรือว่าจะนั่งเหมือนพี่สั่งมาสะกิดหัวใจ นี่หนอคิดถึงคนเป็นเมื่ออยากเห็นจะไปหาก็อายถึงแต่วันแล้วยังไม่คายไปสลายคนหลังยังคอย คนสบอยสมสารวันนี้เปรียบใส่ผักที่บ่มีเสียวหนึ่งบนเมื่อหนึ่งพ้นมีจากเสียจากยำแม่นทำหัวใจว่าคิดถึงคือเขาคนเราตอมดูถูกกันความทรมานนี่คือการรอคอยพี่จากน้องไปถึงไกลก็น้องทำหน่อยคิดบ้างนะคนละคอยใจดอกน้อยแทบขาดร้อนร้อน ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักเท่าใดคิดไปเป็นใจสังหรณ์หญิงคนนั้นเขาเพ้อยำนอนเขาอาวรณ์ร้อนระอุดับไฟเผาสวงห่วงบังหน้าคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดคำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักล้นสวงห่วงเขาบางที เป็นปีเป็นเดือนค่อยหาคำสัญญายังยังคบเก่าคนเงินทำเอาดอกเสือไป ตาสายดอกบัวแรกแค่คนหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง บอกตกตกไอ้สวยเย็บคือมือเห็นไผบอกคือเห็นคอยเจ้าเออ
ไปลอยเพื่อเขาซะมึง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณน้องแป้งและอูหนึ่งหกแปด
ปวกแดงเขารักฉัน มาดิ
เขารักไหมวันนี้เขารัก
ฟัง รักอยู่รักอยู่ ฟังพระเอกเก้าเต้ยค่ะ
โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องเขาเซี่ยวกันมวนเสียงคนห้องเขาเซี่ยวกันมวนกระบวนเกินงานเจ้าเต็งดองเห็นแต่น้องเขาคู่เชียงกันตาสัมพันธ์ทางหลักกับพี่ลงเพียงนี้สุขที่มันในสัมพันธ์น้องแกงไอ้สายแน่นทรงอยู่สู้เจ้ามังมีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานนางว่าหัวใจเอาหนูในทนองเพียงเขาเบาคำขวัญน้องจังว่ายังพังพบังไว้งานห่างมันมีแต่ว่าพี่ไม่คิดที่ทนเห็นสติเป็นน้ำตองจากในข้องใจไว้เลยมาให้มันเหลือใจข่มเงินเสียงสะอื่นจากไอ้พรให้ส่งไปขอจะได้ฝากส่งถึงนางเพราะไปทางมาถูกปีชายลงบางเตือนนวลปลางเมื่อรักดังสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เถิดเอ้ยนี่เสียงซื่นจากผู้ผิดหวังนะสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพันสุดจะบันไม่เห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงสุดแสนดุดเดิมรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงซื่นแทนคำจะอยู่เสียงเขาหัวว่ามาเจอขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาลังให้กันดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เออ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 จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนาง ทางตัวไอ้มันพ่อตายตับเติมทางตัวไอ้มันพ่อตายตับเติมยืมตัวน้ำหอมไปอุ้ยใจเตียนสังสายโชคพี่ไรมีแต่ผิดหวังมีม่านพังพี่อาจหาคนมึงนี่ได้ถึงจังใดก็สิต้องกันประขอหันไปความสำรวมจีที่ตนทุกคนน้องผู้เดียวรักคนเพียวแห่งเหี่ยวอับเจ้าเขาหัวที่หลังไว้อย่างใจน้องหัวเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นนักพานเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นนักพานในสามร้านแต่ต้องพี่ขอห้องสงพรเสียงอดอนจากพี่คนจริงฝากที่หญิงคนสวยอวยเสียงมาตอนโชคดีนะบางอ่อนผู้รมอนที่เธอหวังขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังซื่นกังจงฟังดีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีกับผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอหนีจากไกลใจน้องน้อยก็เป็นง่อยเงาพันใจน้องน้อยเป็นง่อยเงาพันรักผู้วันจึงจำไว้ความจำเต้าขึ้นมาสื่นพันพอสวงน้องใจบ่ไม่ไปเขาหลักเป็นกูข้องเอาแจคนบ่แลไว้ทางอาย
บ่น่าเชื่อเลย
ฟ้า
บ่น่าเชื่อว่า พี่โป้งหินเหล็กไฟสีล้ำได้
ว้าว ขอบคุณ เออเอาเอา
เอา
เอาก็คอยลงคอยลงผิดลง
วิทยุเบิดทานบ่
บ่แมนบ่แมน
เป็นหยังเนี่ย
มันเป็นจังซี่
เป็นยังไง
ฮะ
ผู้ล่ำนี่นาเก้าไหล
เออ
ดนตรีก็เลยเฮ็ดแบบสมัยเก่าให้ฟัง
แม่น